SCP บลู นี่คือ SCP ที่ตัวใหญ่ขนาดมหึมา และอยู่ในน้ำใครเป็นคนกลัวน้ำขอให้ยกนิ้วขึ้นผมเป็นคนที่กลัวน้ำไหมกลัวนะครับกลัวน้ำลึกอยู่นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันจะมีอะไรหรือไม่ เมกาโลโดนชาร์ก นี่คือสัตว์เมื่อ กี่ล้านปีก่อนวะประมาณ10 ล้านปีกว่าไม่ใช่60 ล้านปี
น่าจะประมาณนั้นล่ะ
ส่วนไอ้บลูปเนี่ย มันเป็น SCP ซึ่งเป็นสัตว์แบบ mystery คือ
สัตว์ลึกลับ
มันจะลับสักแค่ไหนวะ โอ้ โอ้โอ้ตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับโอเค SCP พวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนเคเตอร์นะครับผมก็อารมณ์แบบว่าแล้วอันนี้คือ โอ๊ย มีม SCP ก็มี What โอเคนี่มีน้องอูคลิดกูกลับดีกว่าไอ้น้องไม่อยากโดนซีตูดเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยใส่ชุดได้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงลับโอ้เต็มสูบนักประดาน้ำเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูดิ SCP กู นี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยยิงแม่งเฮ้ยนี่มันมิโนซอรัสอะไรสักอย่าง <laughs> น่าจะใช่ส่วนไอ้นั่นบลูปครับคุณผู้ชมครับขี่ <gasps> ไม่เห็นตัวใหญ่อย่างที่คิดเลยว่ะให้ นั่งแล้วกูไปยังไง เอา โอ้โอ้กูโดนแดกกันเนี่ย เอ้ยมันขี่เรือไงวะ นี่ไงนี่ไงขี่ไปแล้วขี่ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันยุค60 ล้านปีก่อนเขากินกันอย่างงี้เลยอ่ะเนี่ยโอ้โอ้เรือบังคับยาก เรือบังคับยากมากเรือบังคับยากเกินไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไร The next sea creature will o ซาลาตูจีจีโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะมันจะ reset อะไรกันเอากูปีนขึ้นเกาะไม่ได้เฮียนี่ก็ SCP อ่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซีไปกับรถรอนยักษ์ โอ้ยตัวใหม่ใหม่ไม่ใหม่เพื่อนมึงขึ้นไปได้ไงวะ เอานี่ไงขึ้นไปแล้ว ยิงแม่งเลย หน้าตาแม่งเหมือนฮิปโปมากแล้วมึงคือมึงไม่ว่ายน้ำแล้วเหรอมึง ไปขึ้นบกตอนไหนวะเนี่ยอันนี้คืออะไรครับผู้ชม ลงไปเหรอ โอเค อ่ะลงไป ตกใจหมดกดไหมเพื่อน กดไหม นี่ไงปิด เฮียปิดเลยอ๋อเรามาที่เดิมอ๋อไหนไหนน้องอูคลิด น้องอูคลิดมันคงเปิดไม่ได้หรอกมั้งนะโอเคข้างนอกเขาก็ยิงกัน ตรงนี้ว่าไงครับ เฮ้ย มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยเช็คใครมันพาเช็คมาตรงนี้วะเนี่ยเพื่อนเออมันตีอยู่นะวิ่งกระโดดมาดิ แล้วกูต้องไปยังไงอะโอ้โห ประตู SCP สำหรับ VIP เท่านั้น143 Robux เอาไงดีวะ เชียอยากจะเข้าไปดูมีมก็เข้าไปดูไม่ได้ชีวิตแม่งเอ้ยมันหายไปแล้ววะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย You never know ไอ้เหี้ยมึงมาตอนนี้นี่โอ้กูแล้วเนาะ แล้ว SCP 3000 โอ้โหไอตัวคอยาวๆแต่เอาจริงๆอ่ะพวกนี้มันตัวใหญ่หมดเลยนะครับมันใหญ่เท่าประเทศเลยนะเว้ยเฮ้ยไอ้บลูปอ่ะหรือไม่ก็ไอตัวนั้นอ่ะ ไส้เดือนน้ำ มึงอย่าบอกนะ เฮ้ยกูวิ่งละไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วอุ้ยมันมาได้ไงไม่รู้ มันมาได้ไงไม่รู้โอ้มันมีคนมาเปิดห้องไอ้เหี้ยกูว่าเป็นอย่างงี้ ห้องเช็คมันอยู่ตรงนี้เว้ยคุณผู้ชม อันนี้คืออะไร มันคือผีเหรอนะไอ้เหี้ยเช็คอยู่ไหนแล้วอ้าวเหี้ยมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วคุณผู้ชม ฮึบประตู SCP ไอ้เหี้ย 2,857 Robux โทษทีไว้น้องกูไม่มีตังค์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วนั่นมันคืออะไรครับคุณผู้ชมกระโดดดำไปดูสิลูกโอเคมันคือหินดีๆนี่เองแล้วเราสามารถว่ายน้ำลงมาข้างล่างนี้ได้ก็คือมันก็มีคนมาว่ายน้ำกับเราเนาะเอาดำสุดๆไปเลยว่าแต่ไอ้การนี่เอามาทำอะไรอ่ะไม่แน่ใจเลย โอ้ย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 ไอโมซอรัสไอโมซาซอรัสไอตัวนี้มันชื่อโมซาซอรัสมันเรือจมน้ำใช่ไหมนะ เฮ้ยมีคนประสบภัยข้างในนั้นเอ้ยว่าไงมั่งไอ้เหี้ยเรือมันอย่างนี้เลยเนี่ย กูขี่ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยขี่ได้ด้วยเฮ้ยเช็ดแค่เฮ้ย เชี่ยเกินไปไหม เกินไปเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเลี้ยวขวาเต็มกำลังชน พร้อมแรงดันกระแทกโอ้โหอยู่เป็นการขี่ที่แบบสุดยอดที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยขี่มา มึงขี่ใต้น้ำอย่างงี้เลยโอ้โคตรเท่ ขี่ไปหาผีอย่างงี้ ขี่ไปหาผีมาเลยน้องไอ้บลูกูมาแล้ว โอ้ยชนชนชน โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ ไอ้เฮียบลูหายไอ้บลูมันลอยอยู่นี่วะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้บลูแดกเรือ ฮึบมึงแดกเรือกูเปล่า ไอ้น้อง ลงก่อนแล้วกันทั้งนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ shit สัมผัสแรกที่เราเข้ามาคือมีเสียงไซเรนแล้วก็ปืนโง่ๆ
ปืนงงๆแม่งช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยสัส
เฮ้ยนี่มันอะไรอะผลึกอะไรอะ ทิมแม่งเลย <laughs> ผมว่าเขาต้องทิ้งความลับใต้น้ำแน่เลยอาจจะทิ้งนางเงือกไว้แถวนี้สักตัว <laughs> ผมคิดว่าถ้าเราไปสุดแมปเราน่าจะปีนกำแพงได้นะคุณผู้ชมเราจะได้ออกไปจากที่นี่สักที ประเทศนี้มันเถื่อนยิ่งกว่ามาเฟียหาดใหญ่
ซะอีก
เฮ้ยคำปณิธานกูจะเป็นจริงหรือไม่ กูสามารถปีนขึ้นไปได้หรือเปล่าปีน เฮ้ย เฮียมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ ฮึบ อาจจะต้องใช้เวลาเฮียโดดดองๆอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมเอ้ย ไอ้งูน้ำมาแล้วไอ้งูไส้เดือนน้ำมาแล้วกูว่าสัตว์ประหลาดในนี้แม่งดูโคตรง่อยเลย เรามาดูไส้เดือนน้ำใกล้ๆกันดีกว่าเป็นการสร้างโมเดลที่แบบว่า easy มาก ว้ายเฮ้ยโอ้ ดูไส้เดือนน้ำนี่สิคุณผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้ แกสามารถที่จะขึ้นมาบนบกได้กันเหรอเฮียนี่มันไม่ใช่แค่ไส้เดือนน้ำแล้วอะแม่งกูดูมาพญานาคชัดๆเหมือนกูมาดูก็อดซิลล่าไคจูไงไม่รู้แฮะวิ่งเข้าตูดนี่เลยกระโดดโอ้โหรับตัวไปไม่เล็กรับตัวไปไม่เล็กโอ้ มันกัดกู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 มันกูกูกากูสิกาเออมสกู กูจะปีนหางมึงแล้วมึงทำไมแล้วมันจะทำไมแล้วมัน กระโดดเข้าไปดิวะ โดดหางเอ้าตายหาย เอาตรงทั้งเกมแม่งมีอยู่เท่านี้เว้ย แม่งมีอยู่เท่านี้เลยจริงๆสัตว์ประหลาดมันก็ไม่ดูเวอร์วังอะไรมากมันก็ดูแบบ noob มากเลยเฮียเอาล่ะคุณผู้ชมผมว่าคลิปนี้พอดีกว่าก่อนนี้คุณผู้ชมจะหัวเสียไปมากกว่านี้ <laughs> คือถ้ามันฆ่าปีศาจหรือสัตว์ประหลาดได้หรือมีอะไรกูจะดีใจกว่านี้มากเลยไอ้น้อง ใช่ไหมไอ้พี่แม่งไม่มีความน่ากลัวเฮียอะไรเลยกระโดดแม่งเข้าหัวไปเลยเนี่ยถามจริงคือนี่คือพญานาคใช่ไหม อ่ะ โอ้ดู ผู้ชมเพียงแค่เราไม่ไต่หัวมันก็ไม่แดกเราละใช่ปะอุ้ย เจ็บอ้า กูตาย ที่นี่อาจจะเป็น SCP ก็ได้ ไร้นมถ่วม คนตายไร้นมถ่วม